สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับที่ธนภัทรเจริญฟาร์มบารักดานตำบลหนองแวกโสภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันพุธที่ 8 มกราคม 2568 นะครับพอดีอันนี้จะให้มาดูหลังบ้านนะครับ ดูหลังบ้านหมายถึงว่าอันนี้คือ เราได้วัวผู้เลือดร้อยมาใหม่นะครับ อายุ 12 เดือนเราก็บำรุงนะครับนี่ลำ หนึ่งกระคุนี่นะครับกระคุเบอร์ใดบุนี่ครับไปสอยดาวมาได้นะครับ แล้วก็ผสมข้างล่างก็คือนี่ หัวอาหารตอง7นะครับ ได้อยู่ประมาณ 3-4 ขีดนะครับ ตอนเช้านะครับ ตอนเช้าก็ลำกับ ลำแก่นะครับ กับหัวอาหารตอง7นะครับ เห็นมุนๆสิผมบดนะครับ ผมบดนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้กินตอนเช้านะครับ แต่ว่าตอนเย็นนี่ก็คือ หัวอาหารตองเกต1 กิโลกรัมนะครับบดนะครับ1 กิโลกรัมเลยสร้างรถครับ1 กิโลแล้วก็ห้ำนี่ก็เต็มซ้ำนี่แล้วนะครับห้ำแกนะครับนี่ อันนี้คือการบำรุงนะครับ ผมเคยเลี้ยงมา1 ตัวแล้วนะครับ ว่าจริงๆมันต้องบำรุงให้ถึงนะครับนี่ อันนี้คือให้ดูหลังบ้านนะครับ เดี๋ยว ดูหลังบ้านเสร็จเราก็จะไปให้แบบโดยภาพรวมนะครับ นี่หลังบ้านนะครับ ให้ดูหลังบ้านนี้นะครับนี่ ให้อย่างนี้นะครับ ก็ตกอยู่วันละกิโลนิดๆนะครับ กิโล 2 ขีดกิโล3 ขีดถึงกิโลครึ่งนะครับ ก็ให้ไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะ อ้วนนะครับให้ไปโหลดนะครับเพราะว่าช่วงนี้คือช่วงบำรุงนะครับวัวมันก็ประมาณนี้แหละครับ เรามีหญ้าเราก็เสริมเรามีอาหารข้นเราก็เสริมนะครับ เพราะว่ามันสิอ้วนโดยปกติไว้ให้กินห้ำมือละถ้วย2 ถ้วยมันบ่แม่นนะครับนี่ของผม ก็ทำอย่างนี้นะครับ ให้ดูหลังบ้านเลยนะครับ ครับนี่ก็ลงมาติดตั้งโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับ ใส่ระบบรถยูน้ำเอานะครับนี่คือสถานที่จริงหนางานจริงนะครับ ว่าทำจริงนะครับนี่คือ ตอนกลางวันอ่ะปล่อยวัวลงมาแปลงนี้นะครับเอาโซลาร์เซลล์ช็อตวัวมาช็อตตรงนี้ แล้วก็ตอนเย็นบ่าย 3ก็เอาขึ้นไปอีกแปลงหนึ่งที่อยู่หลังบ้านนั่นปุ่นนะครับ หลังบ้านข้ามถนนไปนะครับนี่ ส่วนแปลงนี้ก็คือแปลงหญ้าของเรานะครับนี่ติดแปลงหญ้าของเราโซลาร์เซลล์ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว จะพาเดินลงมาชมอีกนะครับ ตอนนี้ก็ลำแก่ไปให้ก่อนนะครับนี่เราลงมาฝั่งนี้ก่อน ปกติก็ไม่ได้ถ่ายลงมาตอนนี้นะครับ ก็คือเอาลำแก่ก็ถ่ายให้ดูเฉพาะตอนลำแก่เดี๋ยวเอาลำแก่ขึ้นไปดูก่อนนะครับ นี่ก็ลำมาถึง ตรงรางหญ้าแล้วนะครับเนี่ย ตรงรางอาหารละแล้วก็จะปัดกวาดทำความสะอาดสักนิดนึงนะครับ แล้วก็จะเทลำละ ครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำแก่นะครับ1 กระสอบให้กินทุกวันนะครับต่อช่วงนี้นะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าที่ผมกำลังตามหาความยั่งยืนในการเลี้ยงวัวนี่คือ ให้กินลำแก่นี่คือยั่งยืนแล้วใช่ไหมนะครับ ถึงเลิกให้กินแบบเปลือกมันล้างหมักยีสต์ที่เคยทำมา จะ2 ปีนะครับ ให้กินแบบต่อเนื่องเลยนะครับ2 ปีนะคือให้กินประมาณ20 เดือนนะครับ ผมให้กินมา20 21 เดือนคือต่อเนื่องเลยนะครับ ไม่มีวันหยุดเลยนะครับนะ คือความยั่งยืนก็คือ ส่วนของลำแก่นี่ก็คือยังไม่ยั่งยืนนะครับยังไม่ยั่งยืนแต่ว่าตอนนี้ก็คือประทังชีวิตไปดันตายไปคือหลอดตายไปซื่อๆนะครับนี่ ไม่มีหญ้านะครับไอ้ที่ยั่งยืนคือนู่นนะครับอยู่ข้างล่างนั่นนะครับหญ้าเดี๋ยวพาเดินไปดูนะครับนี่ ความยั่งยืนน่าจะอยู่ตรงหญ้าส่วนพวกนี้ส่วนพวกเปลือกมะล้างหมักยีสต์แล้วก็ลำนี่คือ เปลือกมะล้างหมักยีสต์แล้วก็ลำนี่คือเป็นพวกเสริมเฉยๆนะครับเสริมเป็นแค่ส่วนน้อยนะครับเป็นส่วนน้อย คืออาหารหลักของวัวก็เป็นหญ้ากับฟางนั่นแหละครับที่เป็นอาหารหลัก 60 70 80% 90% 95% นะครับ ส่วนลำแก่ของผมนี่ก็ อาจจะอยู่ใน 2% กินหญ้ากินฟาง 98% ลำก็อยู่ใน 2% นะครับที่เสริมนะครับได้อาหาร 100% ก็มีอาจจะมีลำแค่ 2% ตัวละ 2% นะครับเนี่ย บางคนก็อาจจะงงว่าเอ้ยทำไมแต่ก่อนทำเปลือกมะล้างหมักยีสต์แล้วหยุดทำนะครับแล้วหยุดทำ ทำไมถึงหยุดทำแล้วพอหยุดทำแล้ว หันมาให้เปลือก หันมาให้ลำแก่นะครับ มันเขาเรียกว่าอะไรนะมันยั่งยืนแล้วใช่ไหม ครับมัน บางคนอาจจะสงสัยอย่างว่าแหละครับมันยั่งยืนแล้วใช่ไหมก็ไม่ยั่งยืนนะครับเปลือกมะล้างหมักยีสต์ของผมก็เหลืออยู่ครับเกือบ10ถังนะครับนี่ ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับยังไม่ได้เปิดเลย ก็ตอนนี้ก็บอกขายเนี่ย ถังอย่างถังพวกนี้ ถังมือสองนะครับ250 บาทนะครับมารับเองนะครับ <coughs> พิกัดก็ บ้านหลักด่านตำบลนาแวงโสภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับหรือว่าปักหมุดมาธนภัทรเจริญฟาร์มคุ้มวัวสแตนเลสและหญ้าอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับหรือทักมาทางเพจก็ได้นะครับธนภัทรเจริญฟาร์มคุ้มวัวสแตนเลสและหญ้า อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ใช้ชื่อเหมือนกันหมดนะครับทั้ง ในโซเชียลนะครับ search หาได้เลยนะครับเป็นธนภัทรเจริญฟาร์ม ขุมวัวสแตนเลสและหญ้าอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับต้องขึ้นเมื่ออำเภอพลจังหวัดขอนแก่นด้วยนะครับ ช่องทางไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ มีคำแนะนำก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับไม่ใช่ว่าจะติดต่อมาซื้อเฉพาะถังอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ เข้ามาคอมเมนต์แนะนำติดตามเพจผมก็ได้นะครับเพจผมก็ติดตามก็เป็นพันแล้วนะครับ ก็อัพนี่แหละครับอัพทุกวันนี่แหละเอาคลิปของเราที่ถ่ายลง YouTube นี่แหละไปอัพเพื่อความเคลื่อนไหวแต่ไม่ค่อยได้ ถ่ายภาพนิ่งนะครับเพราะว่าด้วยเวลาด้วยนะครับเวลาตอนเช้า เสาร์อาทิตย์ก็ต้องเร่งทำ เคลียร์ของที่เรายังไม่ทำไม่เสร็จนะครับให้มันเสร็จ ที่วางแผนไว้นะครับนี่ ก็ตรงนี้ก็คือ ที่เรามาติดตั้งไว้เดี๋ยวตอนเย็นก็จะลากกลับไป อีกแปลงหนึ่งนะครับนี่นะครับ เข้ามาคือตามหาความยั่งยืนคืออยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนลำส่วนเปลือกมาล้างหมักยีสต์ก็เป็นส่วนหนึ่งเฉยๆนะครับเพราะว่า เอามาเสริมนะครับจะให้เป็นความยั่งยืนเลยก็คงไม่ได้นะครับเพราะว่า จากที่ดูแล้วก็ เปลือกมะล้างหมักยีสต์ก็ กิโลละ บาท50 ตังค์ คือบางคนอาจจะมองว่าเตอร์มันก็ถูกอยู่นะทำไมถึงไม่ใช้ต่อนะครับ คือถูกนะครับแต่ว่าปริมาณมันได้น้อยนะครับปริมาณต้องเข้าใจก่อนนะครับ ถัง150 ลิตรอย่างเงี้ย มันต้องให้กินวันละเป็นถังนะครับมันถึงจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจึงจะได้คุณประโยชน์สำหรับวัว เกือบ20ตัวนะครับแบบ รักษาหุ่นอ้วนได้ประมาณนี้คือไม่อ้วนหรอกครับคือแบบว่าคือไม่พร้อมนะครับอยู่ในเกณฑ์พอดีเลยที่ผมให้กินวันละถังนะครับมันต้องเป็นอย่างนั้นนะครับต้องให้กินวันละถัง ถ้ากินวันละถังมันก็ งบมันก็อยู่ที่222 บาท225 บาทอย่างเงี้ยนะครับ วันละ225 บาทซึ่ง225 บาทเนี่ย ถ้าเราคิดเป็นถ้าเราซื้อลำแก่นะถ้ามีนะครับลำแก่หรือว่าลำลงสีข้าวเนี่ย วันละก็2กระสอบนะครับ200ก็ได้2กระสอบถ้าเป็นลำแก่ก็ได้4กระสอบอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ไม่ได้ยุ่งยากในกระบวนการหมักกระบวนการหาบ่อหาถังนะครับ มันต้องคิดไปอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่ากิโลละบาท50 ตังค์มันถูกจริงนะครับแต่ว่า จะให้กินตัวละกิโลนะครับ ชามหนึ่งมันก็กิโลหนึ่งแล้วนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมไม่ได้ ทดสอบนะครับว่าจริงๆแล้วให้กินวันละชามอ่ะมันอยู่ได้จริงไหมนะครับคือประเด็นอยู่คือ น้ำหนักมันเยอะนะครับน้ำมันเยอะน้ำหนักมันเยอะ ฟิลเตอร์มันน้อยนะครับคือต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับ คือเหมือนกับคุณกินยาเม็ดหนึ่งอ่ะ คุณก็ไม่อิ่มอ่ะกินยาเม็ดหนึ่งก็ไม่อิ่มแต่สารอาหารอาจจะได้ครบถ้วนอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยมองว่า คือให้มันกินอิ่มด้วยสารอาหารอาจ จะมีน้อยก็ไม่เป็นไรนะที่คือที่ผมมองนะก็เหมือนกับวัวกินฟางแหละครับทำไมถึงวัวถึงกินฟางนะครับสมมุติว่าวัวกินฟางวันละก้อนนะ กินฟางวันละก้อน เท่ากับ กินลำหนึ่งคุ ถัง หรือว่าเท่ากับกินหญ้า หนึ่งสอบอย่างเงี้ย แต่ว่าฟางมันก็หาได้ง่าย หญ้าสดมันก็ไม่มีอย่างนี้นะครับ มันก็เลยเป็นแบบเปรียบเทียบนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไอ้นี่นะครับยังไม่ได้ทิ้งนะแค่พักนะครับยังไม่ได้ทิ้ง เหมือนกับว่าก็ยังอนาคตก็อาจจะทำต่ออยู่ในช่วงของ แบ่งวัวเป็นช่วงๆนะครับถ้าเราในอนาคตเราอยู่คงตัวแล้วอย่างเงี้ยนะครับเหมือนว่าจะ ทำเป็นอาหารเสริมนะครับทำเป็นอาหารเสริมเพราะว่าปีที่แล้วที่ว่าผมทำเกือบ2 ปีผมใช้เป็นอาหารเกือบเป็นอาหารหลักเลยนะครับ 50-50% เลยนะ หญ้า50เปลือกมะล้าง 50% เลยครับวันละถังนี่คืออยู่ได้เลยนะครับวันละถังนี่คืออยู่ได้เลยคือปล่อยแบบไม่มีหญ้าก็ปล่อยได้นะครับกินฟางแล้วก็กินเปลือกมะล้างหมักยีสต์นะครับปล่อยแบบแทะเล็มเนะวัวอ้วนนะครับ แต่ว่าต้องถามก่อนว่าเรา จะ จะพร้อมจ่ายเงินวันละ225 บาทไหมนะครับต้องถามอย่างนั้นก่อนนะครับไม่ใช่ว่า ไม่พร้อมจ่ายเงินนะครับ แต่ว่าถ้าให้กินได้วันละถังนี่คือ225 บาทเป็นเกณฑ์เนี่ย ก็คือวัวอ้วนแน่นอนนะครับเลี้ยงวัวสบายใจเลยนะครับ เดือนละ 6,000 นะครับ 6,000 7,000 อย่างเงี้ย เลี้ยงวัวได้สบายใจเลยนะครับไม่ต้องกังวลอะไรเลย เลี้ยงวัวอ้วนวัวผอมน้ำนมลูกดีส่งลูกดีลูกอ้วนทุกตัวนะครับ แต่ว่าถ้าลดลงมาให้เป็นวันละ100ได้ไหมวันละครึ่งถังอย่างเงี้ย ก็ครึ่งถังแล้วคนเลี้ยงเนี่ยไม่ค่อยสบายใจนะครับคือผมเองเนี่ยไม่ค่อยสบายใจคือมองว่าวัวมันได้กินน้อยเกินไปนะครับ วัวที่มันเก่งมันจะได้กินเยอะกว่าเพื่อน แล้วพอมันมีน้อยแล้ววัวที่ตัวมันกินเยอะมันก็ได้กินเยอะตัวที่ไม่ได้กินก็ไม่ได้กินอย่างนี้นะครับ เราก็เลยให้ไปแบบ ตัวที่มันน้อยสุดให้มันได้กินสัก1ชาม ตัวใหญ่ก็อาจจะได้กิน 7-8 ชาม แต่ว่าถ้าเราให้น้อยตัวใหญ่ได้กิน2ชามตัวเล็กก็ไม่ได้กินเลยนะครับอย่างเงี้ย ก็เลยเฉลี่ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องทดลองนะครับผมก็ให้ได้เป็นข้อมูลเฉยๆนะครับสำหรับคนที่อยากได้ข้อมูลก็สอบถามมาได้นะครับผมให้ข้อมูลได้เฉยๆนะครับ <coughs> ก็แปลงนี้ก็ ว่าจะปลูกหญ้าในต่อนะครับสองแปลงนี้แปลงละ1ไร่นะครับ ก็2ไร่นิดๆนะครับ ปลูกหญ้าลูซี่ ปีที่แล้วน้ำก็ท่วมตายไปหมดแล้วนะครับเหลือแต่หญ้าหวายนานะครับตอนนี้พี่ชายก็ให้ แนะนำให้ว่าเอาข้าวโพดมาปลูกไหมเพราะว่าซื้อเมล็ด ข้าวโพดมา 2,000 บาทนะครับซื้อมา 2,000 บาท 4-5 กระสอบนะครับพี่ชายเอามาให้นะครับ5 กระสอบ หว่านไปแล้วอยู่ตรงที่ผมปล่อยวัวตอนเย็นนะครับปล่อยหว่านไปแล้วแต่ยังไม่เกิดนะครับ ตอนนี้คือหนาวนะครับกระทบหนาวอย่างยิ่งยวดเลยนะครับเนี่ย หญ้าตรงนี้ก็มีนะครับเริ่มมีแล้วเดี๋ยวเนี่ย หญ้าหวายตรงนี้ก็เริ่มมีแล้วเดี๋ยวผมจะ หา ลวดไฟฟ้ามาล้อมไว้นะครับเดี๋ยวจะหาลวดไฟฟ้ามาล้อมแล้วก็ปล่อยวัวลงมาอีกนะครับ อย่างน้อยก็ให้ได้แทะเล็มอยู่นะก่อนที่จะทำอะไรเสียดายหญ้านะครับเสียดายหญ้า นี่ ร่องรอยของหญ้า เนี่ย ลูซี่นะครับนี่ ร่องรอยของที่รอดนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับนี่ โนนกว่าเพื่อนนะ ถ้าไม่ปล่อยวัวลงมาแทะเล็มก็คือน่าจะ ไถหว่านข้าวโพด ไถหว่านข้าวโพดก็หลายขั้นตอนนะครับก็ ว่าจะเอาหญ้า ไหนมาลงเลยนะครับกั้นใจทีเดียวเลยนะครับ น่าจะเป็นจ้างคนครับเพราะว่ามองดูแล้วสถานการณ์ก็ ขี้เกียจนะครับ เก็บ ตังค์ซื้อเครื่องตัดหญ้าแบบ ช็อปนะครับ มันถึงจะยั่งยืนนะครับ ไม่ใช่ยั่งยืนแบบมีแปลงหญ้า10 ไร่มาสะพาย เครื่องสะพายบ่าตัดหญ้าให้วัววันละ20 ตัวนี้ก็ไม่ไหวนะ ยั่งยืนนะครับ ยั่งยืนแบบ บูรณาการแบบ 5G แบบ เกษตรกรยุคใหม่ทำน้อยได้มากนะครับ ความยั่งยืนนะครับของเราตอนนี้ก็ ที่เห็นผมถ่ายแปลงหญ้าแล้วมันไม่ไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่า ช่วงนี้นี่คือหนาวจัดเลยนะครับหนาวจัดเลยหญ้าอะไรก็ ไม่งามทั้งนั้นเลยครับ กระทบหนาวเลยครับดูลองเข้าไปสอบถามในเพจหญ้าได้เลยนะครับเนี่ย ไม่ว่าหญ้าชนิดไหนนะครับ ลองไปถามดูเลยยิ่งหญ้าที่เป็นแบบ หญ้าแพงโกล่าอย่างเงี้ยลองถามได้เลยนะครับ หนาวนี่แบบ หดเลยนะครับ <laughs> เหมือนกับคนเลยครับหนาวแล้วก็ไม่อยากทำอะไรนะ สไตล์เดียวกันนะครับหญ้าก็เหมือนกัน คือของผมเนี่ยมันกระทบหนาวพอดี ถ้าหนาวอยู่อย่างนี้2 เดือนก็ยังไม่ได้ตัดหรอกครับเนี่ยจะอยู่ประมาณเนี้ย14 องศา15 องศานะครับเนี่ย ไม่ได้ตัดนะครับ อยู่ในช่วงตอนเช้านะครับ แดดก็เริ่มออกแล้วนะครับเราก็พยายาม ทำอยู่ในช่วงอากาศที่ อุ่นนะครับไม่ ต้องรีบร้อนทำนี่อากาศหนาวก็ไม่ต้องได้ ตะบึงตะบันมากนะครับ ก็มาเช็ค โซลาร์เซลล์นะครับมาเช็คโซลาร์เซลล์ สถานการณ์เป็นไงบ้างครับแถวบ้านผมนี่มีการขโมย โซลาร์เซลล์กันนะครับของผมก็ ดูอยู่ ไฟฟ้าน่าจะปั๊มน่าจะทำงานแล้วครับแต่ว่ารอสักพักก็น่าจะออกแล้ว มันจะเป็นช่วงนี้นะครับช่วงเช้าก็คือแดดยังไม่เสมอครับช่วงเช้า ไม่ได้เอากุญแจมานะครับกุญแจ เอาไว้บ้าน ไม่ได้เปิดดูแต่ว่าก็จะถ่ายเดี๋ยวมันแดดอย่างนี้แล้วก็ไหลนะครับเดี๋ยวสักพักก็ไหลแล้วเนี่ย มันจะมีช่วงพักนะอย่างที่ผมเคยถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวมีช่วงพักเดี๋ยวพักเสร็จแล้วก็ ไหลเหมือนเดิม น่าจะเริ่มทำงานแล้วล่ะ ก็จะประมาณนี้ก็อยู่ในช่วงเป็นปั๊ม submerse ระบบโซลาร์เซลล์ไฮบริดนะครับ750 วัตต์1แรง2ระบบไฟฟ้าแล้วก็โซลาร์เซลล์นะครับกลางคืนต่อไฟฟ้าเปิดได้นะครับแต่ไม่ได้เปิดนะครับกลางวันก็อาศัยโซลาร์เซลล์นะครับนี่เป็นแผง mono half cell นะถ้าผมจำไม่ผิดแผง2ด้านมั้ง555 วัตต์3แผง มาแล้วนะครับเนี่ย คือตอนเช้ามันก็จะประมาณนี้แหละครับถึงมันแดดมันก็จะตัดนะครับเพราะว่าความเข้มข้นของแสงแดดยังไม่ได้นะครับ เปิดไปสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวระบบมันก็จะตัดเองนะครับ ไม่ได้ทำอะไรกับมันนะแต่ว่าระบบมันจะตัดเองนะครับระบบของ ปั๊มมันจะตัดเอง พอความเข้มข้นของแสงได้ประมาณ2นาที3นาทีมันก็จะกลับมารันเครื่องเหมือนเดิมนะครับเป็นระบบไฮบริดนะครับ เป็นระบบไฮบริด ก็ปั๊มส่วนปั๊ม บาดาลหน้าดินของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จสับเรียบร้อยแล้วปั๊ม ไฟฟ้านะครับสูบลงพวกนี้ได้เลยนะครับนี่ วันนั้นผมสูบลงรอบ2แล้วนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะสูบลงอีกเนาะสูบลงแล้วก็ปล่อยกลับคืนนะครับเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ โอ้ถ้าอย่างนี้ได้ทั้งแปลงนะเนี่ยผมมองว่าถ้าทำเป็นแปลงเดียวกันได้นะสูบลงแล้วก็ปล่อยคืนสระอย่างเงี้ย แต่ว่าสระลูกนี้มันไม่สามารถรับน้ำได้ทั้งหมด10ไร่หรอกครับหมายถึงว่า เราสูบน้ำใส่สระนี้เต็ม10ไร่นะ แล้วก็สูบลดหญ้าไม่สามารถน้ำในสระนี้10ไร่เอ้ยน้ำในสระนี้เนี่ยไม่สามารถลดหญ้า10ไร่10ไร่ได้หมดนะครับหมายถึงว่าถ้าเป็นระบบสูบลาดนะหมายถึงว่าสูบหมดสระกับว่าทัว10ไร่นะครับ มันก็เลยต้องได้รอรอบนะครับต้องได้รอ แต่ว่าถ้าใช้ระบบสปริงเกอร์นะได้นะครับระบบสปริงเกอร์ นะตัดอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม ปั๊มผมก็หยุดแล้วนะครับเนี่ย น้ำตอน แดดตอนเช้ามันไม่แรงนะครับความเข้มข้นของแสงแดดนะครับเขาบอกว่ามันอยู่ที่ความเข้มข้นของแสงแดด ก็เลยต้องแบ่งเป็นล็อกๆอย่างเงี้ยสมมุติว่าถ้าแถวนี้ปรับได้เป็นแปลงเดียวเนี่ยน่าจะได้อยู่นะน้ำสระหนึ่งนี้เวลา สูบรถก็คือสูบรถทั้งแปลงนี้เลยแล้วก็ปล่อยกลับคืนหมายถึงว่าสูบหมดสระนะครับ แล้วก็ สูบหมดสระ ได้รอบนึงแล้วก็ปั๊มน้ำให้เต็มสระแล้วก็ลดอีกทีละรอบนะครับรอบละเต็มสระ เพราะช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่า กระทบหนาวครับคนปลูกหญ้าก็เข้าใจนะครับไม่ต้องตื่นเต้นนะครับตกใจนะครับนี่ ขนาดว่าหญ้าไหนเนี่ย ที่สุดของความ เขาเรียกว่าอะไรนะโตเร็วแล้วนะครับที่สุดของความโตเร็วแล้วน้ำถึงปุ๋ยถึงนี่ ยังชะงักนะครับ หญ้าอื่นไม่ต้องพูดถึงนะครับ ต้อง รุ่นชนิดที่แบบว่า จากเคยให้1เท่า คืนไป2เท่านะครับเนี่ย นี่นะครับผมพาดูแปลงหญ้านะผมลดหมดแล้วนะแปลงนี้แต่ว่าเหลือแปลงข้างบนนี้ยังไม่ได้ลดเลยนะครับเนี่ย รอน้ำก่อนนะครับรอน้ำก่อนแล้วก็ไม่มีเวลานะครับเนี่ย พาเดินชมนะครับแต่ว่าหญ้าก็ค่อยๆเจริญเติบโตนะ อย่างปกติก็ถ้าเป็น หน้าฝนสมมุติว่า 100% อย่างเงี้ยหน้าหนาวตอนนี้ผมก็คิดให้แค่ 20% นะ ก็ยังเจริญเติบโตอยู่ไม่ถึงกับหยุดการเจริญเติบโตนะครับแต่เจริญเติบโตช้าอย่างเงี้ยนะเนี่ยอย่างแปลงนี้อย่างที่เห็นนะครับผมรดน้ำให้ปุ๋ยไปแล้วนะ ก็นี่แหละครับก็เพิ่งเห็นแตกใบใหม่ขึ้นมาแต่ว่าประเด็นอยู่ที่ว่ามันเป็นแปลงที่วัวแทะเล็มนะครับมันก็เลย จะช้านิดนึง ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นของยังไงนะครับถ้าเป็นวัวที่แปลงแทะเล็มหรือว่าเหยียบย่ำ หญ้ามันจะโตช้านะครับส่วนใหญ่หญ้ามันบอบช้ำนะผมว่าไม่เหมือนตัดเอานะครับ ถ้าตัดนี่คือเดินย่ำรอบสองรอบก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอเจริญเติบโตนะ แต่ว่าวัวย่ำนี่ย่ำทุกวันนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยย่ำทุกวันหญ้าก็ช้ำทุกวันนะครับ หญ้าช้ำทุกวัน โดนวัวดึงลากดึงเง่าขึ้นมาก็กว่าจะตั้ง ได้นะ แล้วก็มากระทบหนาวอีกทีนี้โอ้โหไปกันใหญ่เลยนะครับทีนี้ เนี่ยครับ อยู่ประมาณนี้แหละ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่มี ข้อแนะนำก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับหรือสำหรับคนที่ดูจบคลิปก็อยากพูดคุยสอบถามก็ทักมาในช่องทาง โซเชียลได้ทุกช่องทางนะครับธนภัทรเจริญฟาร์ม คุ้มวัวสแตนเลสและญาติ อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับย้ำว่าต้องเป็นอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ พูดคุยแลกเปลี่ยนสอบถามกันได้นะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ